การครั้งหนึ่งมีหญิงม่ายที่น่าสงสารคนหนึ่งอาศัยอยู่ และเธอมีลูกชายคนหนึ่งชื่อแจ็ค และวัวเบลยีนกาวัวให้นมทุกเช้าแม่ลูกขายที่ตลาดสด และนั่นคือวิถีชีวิตแต่ครั้งหนึ่ง BELIANKA ไม่ให้นม และพวกเขาไม่มีอาหารแม่ตัดสินใจขายวัว และเปิดร้านด้วยเงินที่ได้มาแจ็คจับมือบังเหียนและพาวัวไปตลาดไม่นานเขาก็มาถึงเขาได้พบกับชายชราที่
O.
ยอดเยี่ยมเขาบอกว่าเขาอยากจะแลกเปลี่ยนวัวของแจ็คเป็นถั่ว และด้วยคำพูดเหล่านี้เขาหยิบถั่วแปลกกออกมาหนึ่งกำมือจากกระเป๋าของเขาชายชรากล่าวว่า ถั่วเหล่านี้ มีมนต์ขลังพวกเขาต้องปลูกในตอนเย็นอนและในตอนเช้าพวกเขาจะเติบโตขึ้นไปบนท้องฟ้าแจ็คเริ่มสนใจและเห็นด้วยมาก
Okay.
เด็กชายกลับบ้านเร็วแม่โกรธมากที่เขาให้วัวนมทั่วทั้งพื้นที่เป็นถั่วที่น่ารังเกียจ แต่แจ็คจำคำพูดของชายชราได้ และตัดสินใจว่าไม่มีอะไรทำและปลูกถั่วในสวนเขาขึ้นไปบนห้องใต้หลังคาเศร้าโศกเศร้าและหลับไป ในตอนเช้าแจ็คตื่นขึ้นมาและเห็นต้นไม้ขนาดใหญ่ในสนามปรากฏว่าเมล็ดถั่วของเขางออกและลำต้นขนาดใหญ่ยังคองงอกขึ้นด้านบนจนงอกขึ้นสู่ท้องฟ้าแจ็คกระโดดขึ้นไปบนลำต้นและปีนขึ้นไปเหมือนบันไดเขาปีน และปีนขึ้นไปและปีนขึ้นไปจนกระทั่งในที่สุดเขาก็มาถึงท้องฟ้า เขาเห็นถนนที่ยาวและกว้าง ซึ่งนำเขาไปสู่ปราสาทขนาดใหญ่แจ็คเดินไปที่ประตูของเขาและเคาะประตูประตูเปิดออก และมีหญิงร่างสูงยืนอยู่บนธรณีประตู เด็กชายถามหาอาหารเช้าอย่างตะกุกตะกักด้วยความกลัวยักษินีปล่อยเขาเข้าไปแต่เตือนว่าอย่าสบตาสามีเพราะเขาเป็นมนุษย์กินคน เธอพาแจ็คไปที่ห้องครัว แต่ก่อนที่เขาจะมีเวลาทานอาหารเช้าครึ่งหนึ่ง จู่ๆบ้านทั้งหลังก็สั่นไหวจากการก้าวเดินของใครบางคนเด็กชายไม่ได้ตกใจ และกระโดดเข้าไปในเตาหลอมทันที และในขณะนั้นมนุษย์กินคนก็เข้ามาในห้องเขาใหญ่เท่าภูเขา มนุษย์กินคนหยิบถุงทองสองถุงออกมาจากหีบขนาดใหญ่ และนั่งลงเพื่อนับเหรียญเขานับและนับในที่สุด ก็เริ่มพยักหน้า และเริ่มกรนจากนั้นแจ็คก็ค่อยๆปีนออกจากเตาพุ่งผ่านมนุษย์กินคนคว้าถุงทองหนึ่งถุงแล้วรีบวิ่งไปที่ก้านถั่วเขาโยนกระสอบลง และเขาก็เริ่มลงไปที่ลำต้นต่ำลงเรื่อยๆจนในที่สุดเขาก็พบ ว่าตัวเองอยู่ที่บ้านของเขา แจ็คบอกแม่ของเขาทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเขา และยื่นถุงทองให้เธอพวกเขาเริ่มใช้ชีวิตบนเงินที่อยู่ในกระเป๋า แต่ในที่สุดกระสอบก็ว่างเปล่าและแจ็คก็ตัดสินใจเสี่ยงโชคอีกครั้งที่ด้านบนของต้นถั่วเช้าวันหนึ่งเขาตื่น แต่เช้าและปีนต้นถั่วภรรยาของชายผู้กินยืนอยู่ที่ธรณีประตูของปราสาทหลังใหญ่เธอบอกว่า เธอจะไม่ให้เขาเข้ามาเพราะครั้งที่แล้ว สามีของเธอทำ ถุงทองหาย แต่ในทางเดียวกัน เธอก็สงสารเด็กชายผู้น่าสงสารและปล่อยให้เขาเข้าไปในปราสาททันใดนั้น ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของยักษ์ย้ายและแจ็คก็ซ่อนตัวอยู่ในเตาเผาอีกครั้ง มนุษย์กินคนเข้าไปและบอกให้ภรรยาของเขานำแม่ไก่ ที่ออกไข่ทองคำยักษินีนำมันมาและอสูรสั่งให้ไก่วาง และเธอก็วางไข่ทองคำยักษ์ย้ายที่พอใจเริ่มพยักหน้าและกรน จากนั้นแจ็คก็ปีนออกจากเตาคว้าไก่ทองแล้วรีบวิ่งไปที่ต้นถั่ว เด็กชายกลับบ้านเขาแสดงให้แม่ของเขาเลี้ยงไก่ ที่ยอดเยี่ยม และพวกเขาเริ่มมีชีวิตอยู่ในการขายไข่ทองคำแต่ในไม่ช้าดูเหมือนว่าแจ็คจะไม่เพียงพอ และเขาตัดสินใจอีกครั้ง ที่จะลองเสี่ยงโชค ที่ด้านบนของก้านถั่วคราวนี้เด็กชายปีนเข้าไปในปราสาททางหน้าต่างเขากระโดดลงไปในหอหีบมอม้าไม้โทอาต้มทองแดง และซ่อนตัวมนุษย์กินคน และภรรยาของเขาเข้าไปในห้องยักย้ายได้กลิ่นเด็ก และพวกเขาก็รีบไปหาเขาในเตาอบ แต่เขาไม่ได้อยู่ที่นั่นพวกเขาค้นหาทุกซอก ทุกมุมแต่ก็ไม่คิดที่จะมองเข้าไปในหอหีบมอมาไม้โทอาต้มทองแดง พวกอสูรสั่งให้ภรรยาของเขานำพิณทองมาวางไว้บนโต๊ะ มนุษย์กินคนนอนกรนกับเสียงอันไพเราะของเธอ จากนั้นแจ็คก็ปีนออกจากหม้ออาย่างเงียบๆคว้าพิณทองแล้วรีบวิ่งไปที่ประตู แต่พิณกลับเล่นเสียงดังปลุกคนกินคนแจ็ควิ่งหัวทิ่มกระโดดขึ้นไปบนต้นถั่วและยักย้ายตามล่าแจ็คเดินลงไปที่บ้านและตะโกนบอกแม่ของเขาให้ถือขวาน แม่วิ่งออกไปพร้อมขวานในมือเด็กชายคว้าขวาน และเริ่มสับต้นถั่วพวกอสูรรู้สึกว่าก้านแกว่งอย่างรุนแรงและหยุดลงจากนั้นแจ็คก็ฟาดอีกครั้งด้วยขวานและตัดต้นถั่ว มันแกว่งไปมาและล้มลงและอสูรก็ล้มลงกับพื้นและพังลง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแจ็ค และแม่ของเขาก็ไม่รู้จักความยากจนอีกเลย แต่เด็กชายเสียใจมาก เพราะความโลภพวกเขาเกือบจะต้องจ่ายด้วยชีวิตของพวกเขาเขาสัญญาว่าจะไม่ขอโมยอีก และจะตั้งใจทำงาน เพื่อผลประโยชน์ของครอบครัว
การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกษัตริย์องค์หนึ่ง ที่มีลูกสาวที่สวยงาม12 คน พวกเขาทั้งหมดอาศัยอยู่ด้วยกันในห้องขนาดใหญ่ และสวยงามกษัตริย์ชื่นชอบเจ้าหญิงมากและเลี้ยงดูพวกเขาอย่างรุนแรง เมื่อลูกสาวเข้านอนเขาปิดประตูด้วยกุญแจ แต่ทุกเช้ามีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น เมื่อเจ้าหญิงออกจากห้องรองเท้าของพวกเขาก็พังยับเยินราวกับว่าพวกเขาเต้นรำกันตลอดทั้งคืนพระราชาต้องซื้อรองเท้าใหม่ให้ลูกสาวทุกวัน ไม่มีใครสามารถไขปริศนาของเจ้าหญิงได้ ครั้งหนึ่งกษัตริย์สัญญาว่าจะแต่งงานกับลูกสาวคนหนึ่งของเขาหากมีใครมาไขปริศนารองเท้าได้ นอกจากนี้ผู้ชนะจะกลายเป็นทายาทของกษัตริย์ แต่คนบ้าระห่ำมีเวลาเพียง3 วัน 3 คืนสำหรับเรื่องนี้มิฉะนั้นเขาจะถูกประหารชีวิต ชายหนุ่มหลายคนจากอาณาจักรตลอดจนเจ้าชายต่างชาติมาเพื่อเสี่ยงโชคทั้งกลางวันและกลางคืน พวกเขาเฝ้าประตูห้องนอนของเจ้าหญิงทั้ง 12 คน แต่ไม่มีใครสามารถไขปริศนานี้ได้ ดังนั้นชายหนุ่มอีกคนจึงตัดสินใจเสี่ยงโชคระหว่างทางไปพระราชวังได้พบกับยายแก่เธอหิวมาก และขอขนมปังสักชิ้นชายหนุ่มให้อาหารแก่หญิงชราจนหมดคุณยายดีใจมาก เพราะไม่เคยมีใครใจดีกับเธอขนาดนี้ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณเธอจึงมอบเสื้อคลุมวิเศษให้ชายหนุ่ม
Thank you, thank you.
ซึ่งทำให้คนที่สวมมันมองไม่เห็น นอกจากนี้หญิงชรายังสั่งไม่ให้ดื่มอะไรที่เจ้าหญิงจะให้ชายหนุ่มขอบคุณเธอแล้วไปที่ปราสาท เมื่อชายหนุ่มมาถึงกษัตริย์ก็ทักทายเขาด้วยความยินดี และพาเขาไปที่ห้องของเจ้าหญิงชายหนุ่มเริ่มเฝ้าประตูของพวกเขาในตอนเย็นพี่สาวยื่นแก้วไวน์ให้เขาเด็กชายระหว่างทางหิว และกระหายน้ำไม่ให้เขาลืมคำพูดของยายแก่และดื่มจากแก้ว โดยไม่ลังเลไม่นานเขารู้สึกง่วง และหลับไปชายหนุ่มนอนหลับทั้งคืน และเมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็เป็นเวลาเช้าแล้วเขาตระหนักว่าเจ้าหญิงใส่ยานอนหลับไว้ในแก้วของเขาแล้ว ชายหนุ่มก็จำคำพูดของหญิงชราได้ ในตอนเย็นพี่สาวคนสุดท้องเสนอไวน์ให้เขาหนึ่งแก้ว แต่คราวนี้เขาระวังตัวชายหนุ่มรับแก้ว และขอบคุณเจ้าหญิง เมื่อเธอจากไปเขารินไวน์ลงในแจกันใกล้ๆ เมื่อตกกลางคืนชายหนุ่มก็สวมเสื้อคลุมวิเศษและมองไม่เห็นทันทีเขาเดินเข้าไปในห้องเจ้าหญิงอย่างเงียบๆและเห็นว่าเจ้าหญิงทุกคนสวมชุดบนที่ดีที่สุดของพวกเขาจากนั้นพวกเขาก็ไปที่กำแพงและเริ่มฟังว่าชายหนุ่มกำลังหลับอยู่หรือไม่ชายหนุ่มเล่นไปด้วยและเริ่มกรนเบาๆเมื่อสาวๆมั่นใจว่าเขาหลับแล้วพี่สาวก็ย้ายเตียงของเธอในสถานที่เดียวกันทางเข้าลับเปิดออกและเหล่าจ้า ยอริงก็เริ่มลงมาชายหนุ่มเดินตามพวกเขาเมื่อขั้นตอนต่างสิ้นสุดลงพวกเขาพบว่าตัวเองอยู่ในป่าที่น่าทึ่งใบไม้บนต้นไม้เป็นทองคำบริสุทธิ์ชายหนุ่มถือกิ่งไม้หนึ่งกิ่งและเดินตามเจ้าหญิงไปหลังจากเดินทางไกลพวกเขาก็แวะที่ทะเลสาบเจ้าชายสุดหล่อ12คนรอสาวๆอยู่ในเรือแล้วเมื่อเจ้าหญิงขึ้นเรือเยาวชนที่มองไม่เห็นก็กระโดดเข้าไปในหนึ่งในนั้นด้วยเจ้าชายพาพวกเขาข้ามแม่น้ำและลงเอยที่ปราสาทขนาดใหญ่ที่สวยงามเพลงที่ไพเราะฟังจากมันเข้าไปในปราสาทเจ้าหญิงก็เริ่มเต้นรำพวกเขาเต้นรำอย่างไม่ลดละตลอดทั้งคืน แน่นอนว่านี่ทำให้รองเท้าของพวกเขาใช้งานไม่ได้ในตอนเช้าเจ้าหญิงล่องเรือกลับไปที่ข้างบ้าน พวกเขาเดินผ่านป่าอีกครั้ง และขึ้นบันไดยาวไปยังห้องของพวกเขาชายหนุ่มดีใจที่เขาไขปริศนารองเท้าของเจ้าหญิงทั้ง 12 คนได้ ในไม่ช้ากษัตริย์ก็ปรากฏตัวต่อชายหนุ่มชายหนุ่มเล่าทุกอย่างที่เห็นตอนแรกกษัตริย์ไม่เชื่อเขาแต่เขาแสดงกิ่งไม้สีทองจากต้นไม้วิเศษกษัตริย์ตระหนักว่าชายหนุ่มกำลังพูดความจริง และรักษาสัญญาเขาอนุญาตให้ชายหนุ่มแต่งงานกับเจ้าหญิง 12 คนใดก็ได้ชายหนุ่มเลือกน้องสาวคนเล็ก เพราะตกหลุมรักแรกพบหลังจากนั้น ไม่นานชายหนุ่มและเจ้าหญิงองค์เล็กก็ได้แต่งงานกันและพวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป